สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพิตานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หนึ่ง ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เราไปกันเลยค่ะ
ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้ว เด็กจำได้ไหมคะว่าเราเรียนใบกิจกรรมอะไรไปจำได้ไหมอ่าเก่งมากเลยค่ะ เราเรียนเรื่องกิจกรรมใบที่สองไปใช่ไหมคะ ก็คืออะไรเอ่ย จำได้ไหมว่าชื่อว่าอะไร มีอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่ามีอยู่เท่าไหร่นั่นเอง โดยเราใช้อะไรคะแทนจำนวนสัญลักษณ์ใช่ไหม เราใช้สัญลักษณ์แทนจำนวนนั่นเองนะคะ นี่เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ สัญลักษณ์นี้ใครจำได้บ้างว่าเรียกว่า สัญลักษณ์อะไรคะ จำได้ไหมลูก อ้าวเรียกว่าสัญลักษณ์ อ้าวเรียกว่า เขียนตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเขียนใหม่ อ้าวเรียกว่า สัญลักษณ์ อ้าวเรียกว่า สัญลักษณ์ บล็อกนั่นเองนะคะจำได้ใช่ไหม เห็นไหมคะ แต่ละแท่งมันก็จะเพิ่มขึ้นไหมคะ จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้านั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกิจกรรมวันนี้กันเลย ไปเลยค่ะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะ นี่ ค่ะเด็กๆเตรียมใบงานกิจกรรมที่สามได้เลยค่ะลูก อ่าใบกิจกรรมที่สามนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าในรูปเนี่ยใครทำอะไร เป็นยังไง มีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆจำนี้ได้ไหมเอ่ย นี่คือใคร พี่หมีใช่ไหม เมื่อครั้งที่แล้วพี่หมีก็จัดอะไรไปคะ ถูกต้องค่ะ จัดงานปาร์ตี้งานเลี้ยงนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า พี่หมีจัดงานปาร์ตี้เนาะ อ่า พี่หมีจัดงาน จัดงานนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ พี่หมีจัดงาน อ่า โอเค พี่หมีจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้นะคะ อ่า งานเลี้ยง อ่า พี่หมีจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้นั่นเองนะคะ อ่า พี่หมีจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ใช่ไหม เมื่อครั้งที่แล้วพี่หมีก็จัดงานเลี้ยงปาร์ตี้เหมือนกัน วันที่เราเป็นยังไงคะ ไปเดินเล่นในสวนใช่ไหม อ่า แล้วก็กลับมาจัดงานเลี้ยงใช่ไหม อ่า เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าในรูปนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองลองสังเกตดูนะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีสิ่งของมากมายเลยนะคะ ดูซิว่าอะไรมีจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นเจอแล้วใช่ไหม อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ไปกันต่อเลย อ่ะ น้องๆ มาดูนะคะ ใบกิจกรรมที่สามของเรานะ ใบกิจกรรมที่สามของเราวันนี้นะคะ ก็คือมีอะไรเท่าไหร่นั่นเอง มีอะไรเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นในใบงานไหมคะว่าทั้งหมดมีกี่คำสั่งคะลูก อ่ะ ทั้งหมดมีสามคำสั่งด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาดูทีละคำสั่งแล้วกันนะ โอเคไหม อ่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะ คำสั่งแรกนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดสิ่งที่เท่ากับโดนัทและลูกอมนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่เท่ากันนะคะ กับโดนัทและลูกอม ดังนั้นเด็กๆกลับไปดูในงานปาร์ตี้ของพี่หมีเลยนะ ว่ามีอะไรคะ ที่จำนวนเป็นยังไง เท่ากันกับโดนัทและลูกอม เด็กๆก็เป็นยังไงคะ วาดภาพลงมาได้เลยนะ ในส่วนของโดนัทก็วาดทางนี้นะคะ แล้วก็ลูกอมก็วาดตรงนี้ อ๋อ โทษค่ะ ผิดค่ะ ลูกศรผิด อ่ะ ลูกอมก็วาดมาทางนี้นะคะ โอ้ย จิ้มหัวปากกาผิดแป๊บนึง ขอโทษนะคะ อ่า ลูกอมก็วาดฝั่งนี้ได้เลยนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย ยากไหม เด็กๆทุกคนทำได้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะวาดภาพนะสิ่งที่เท่ากันนะคะ กับโดนัทและลูกอมนะคะ เด็กๆไปสำรวจและสังเกตในงานปาร์ตี้ของพี่หมีเนาะ ว่ามีอะไรนะคะที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ นั้นเราไปในคำสั่งที่สองกันเลยนะคะ คำสั่งที่สองก็คือให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนระบายสีที่ชอบเลยลงในวงกลมนะคะ ตามจำนวนโดนัทและลูกอมนี่เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ สีที่นักเรียนชอบเนาะ ลงในฝั่งของโดนัทแล้วก็ลูกอมนะคะ โดยระบายสีลงในช่องวงกลมตรงนี้นะ อ่า ระบายสีตรงนี้นะคะ ระบายสีนะคะ ทั้งฝั่งโดนัทและลูกอมนะคะ เอาสีที่เด็กๆชอบนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ในคำสั่งที่สาม นะคะ เด็กๆดูค่ะ ในคำสั่งที่สามนะคะ ให้วาดสัญลักษณ์บล็อก อ่า เด็กๆนะคะ ให้วาดสัญลักษณ์บล็อกนะคะ แทนจำนวนโดนัทนะคะ แล้วก็ลูกอมนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆวาดนะคะ <coughs> แทนจำนวนของโดนัทและลูกอมนะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็คือเขียนอะไรคะ สัญลักษณ์นะคะก็คือ อ่า โดนัท อ่า โดนัท ช่องนี้เนาะ เขียนโดนัทนะคะ ส่วนทางนี้เป็นยังไงคะ อ่า ลูกอมนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์บล็อกนะ โดยใช้สัญลักษณ์บล็อกแทนนะคะ โดนัทและลูกอมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าวาดสัญลักษณ์บล็อกเนี่ย วาดกันแบบไหนแล้วนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะ เดี๋ยวครูจะคอยดูนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ กิจกรรมของเรานะคะ เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง อ่า เรียนรู้เรื่องที่หนึ่งก็คือ อะไรคะ เรื่องที่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นยางลบ เรื่องที่หนึ่งก็คือนะคะ อ่า เรื่องที่หนึ่ง อะไรคะ สำรวจใช่ไหม อ่า เราสำรวจใช่ไหมคะ สำรวจนะ สำรวจจากอะไร สำรวจจากงานปาร์ตี้นั่นเองเนาะ สำรวจจากงานปาร์ตี้นะคะว่ามีอะไรที่เท่ากับโดนัทแล้วก็ลูกอมใช่ไหม อ่า เดี๋ยวครูเขียนเลขสองใหม่ นะคะ อ่า เลขสอง โอเคค่ะ สองก็คือระบายสีแทนจำนวนนะคะ ระบายสี อ้าว ระบายสีแทนจำนวนนะคะ อ่ะ มองไม่เห็นเนาะ อ่ะ เขียนใหม่ เขียนใหม่ ไม่เป็นไร อ่ะ เอาใหม่เนาะ ก็คือ ระบายสี แทน อ่ะระบายสีแทนจำนวนนะคะ ส่วนสามก็คืออะไรคะ สามใช้ ใช้สัญลักษณ์ สัญลักษณ์บล็อก สัญลักษณ์บล็อกแทน แทนอะไรคะเมื่อกี้ แทน โดนัทและลูกอมนั่นเองนะคะ อ่า แทน แทนเอาปากกา อ่าแทน แทนโดนัทและลูกอมนั่นเองค่ะ อ่าแทนโดนัทและลูกอมนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะให้เราวาดช่องนี้เนาะ อ่าครูครูวงกลมไม่ให้นะคะก็คือให้เราวาดโดนัทลงไปนะคะกับลูกอมลงไปนั่นเองนะคะอ่าสรุปนะคะว่าใบกิจกรรมที่สามวันนี้นะคะก็คือ เรียนเรื่องอะไรคะมีอะไร เท่ากันบ้างใช่ไหมโดยนักเรียนจะต้องไปสำรวจใช่ไหมคะอ่าไปสำรวจจากงานปาร์ตี้นะคะข้อที่หนึ่งแล้วล่ะเด็กๆไปสำรวจนะคะอ่าไปสำรวจเนาะไปสำรวจภาพนะคะที่เท่ากันใช่ไหมแล้วก็ทำในกิจกรรมนี้นะคะ ส่วนสองระบายสีแทนสัญลักษณ์นะคะก็คือใช้สีที่นักเรียนชอบนะคะระบายนะคะในช่องของโดนัทและลูกอมนั่นเองนะคะก็จะเป็น อ่าช่องนี้นะคะอ่าระบายสีแทนจำนวนนะคะส่วนสามก็คือใช้สัญลักษณ์บล็อกแทนโดนัทและลูกอมนั่นเองค่ะก็จะเป็นตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวชี้มาไม่ถึงแบบนึง อ่าสัญลักษณ์บล็อกแทนจำนวนในหัวข้อที่สามตรงนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ยอ่าจำได้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวครูชี้ข้อที่หนึ่งใหม่ อ่าไปตรงนี้นะคะมีทั้งหมด สามด้วยกันสามข้อด้วยกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่คุณครูจะ ใบกิจกรรมใบนี้ไว้ท้ายคลิปนะคะเผื่อเด็กๆจะ เข้าไปดูนะคะแล้วก็สต็อปวิดีโอไว้ได้นะคะแล้วก็เด็กๆก็ทำใบงานเนาะทำใบงานนะคะโอเคนะ อ่ะต่อไปค่ะก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะคุณครู ขอฝากให้เด็กๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง HWK Kids ของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะ แล้วก็เด็กๆก็ทำการบ้านส่งคุณครูมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรอตรวจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ